สวัสดีครับอยู่กับผมออมสินออนทัวร์พี่น้อง วันนี้พามาทัวร์อะไรตี เด้ พามาหาคุณปู่ โอ้คุณปู่แกเล่น แกเล่นบ่อเก่าเล่นขี้ตมเลยเล่นขี้คุณปู่เล่นขี้วันนี้ นี่มีของฝากให้คุณปู่ด้วย เดี๋ยวไปให้คุณปู่ตักเอาคุณปู่จะตักได้ไหม ไป นู่นอยู่ฝั่งนู่น คอกหมูหรือคอกหยังนี่ โอ้แกทำ นี่เด้ ตัววีตัวเวอร์อะไรแกทำมานี่ มีบันไดด้วยเด้อ นี่ แกทำเป็นบ่อ เลี้ยงอะไรไม่รู้ บ้านทรงไทยอย่างงามเลยด้วยนี่ อ่ะไปหาคุณปู่กันเรา มีผู้ชมเยอะแยะเลยเด้อพี่น้องนนฝั่งนั่งอยู่ฝั่งโน้น มีท่านผู้ชมด้วย นี่ทำไมแข็งให้ลูกพี่ อายุล่มๆนี่เรา ไม่เดินลงไปหาคุณปู่ด้วย ดูก่อน โอ้ทำไมเล่นขี้ลูกพี่ ลูกพี่เล่นขี้เลยบ่ เล่นขี้เน่าๆเลยติลูกพี่ ปลาไหลคงไม่มีนะพี่น้องสภาพตรงนี้นะ โอ้จะไปเข้าใกล้แกได้บ่แบบนี้นะ มือแกทำไมดำแท้ว่าจะให้มือนี่ว่าจะให้มือแกจับเอาด้วยนี่ แกจับเอาได้ไหม เดี๋ยวพี่ เอาไหมนี่ เอามือตักเอาครับ เอามือตักเอาเลยเด้อ เจ็บไปหลายบ่ละเตี๋ยกูตายตายตาย
ดิเอาย่อยเงี้ยอ้อมอยู่
อืม
ยังบ่ทันได้เงินหลายหรอก
ว่ามีป่านวะนี่
เพิ่นสูบหมู่บ้านบักไหล
ฮะ
คุณพังอยู่คุณก็มีปลานิ่นสีทองไปซื้อน้ำเหล้า
โอ้มีแต่ปลานิ่น
โลละห้าสิบบาทนึง
โอ้
แต่ปลาหมู
มันเป็นปลาเพิ่นเลี้ยงบ่หยังเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงหยังไง
ปลาปลาทับทิมดิปลาในปลาตะเพียน
อืม
ปลาคอก็มีเพิ่นขังไว้เต็มแล้ว
แต่ว่าปลาไหลเบิ่งทรงสิบ่คือ
เรามาปล่อยร้อยตัวแล้วอ่ะ
ปลาไหลเห็นบ่
เออแต่ว่ามันมีเปลี่ยนบ่อยู่หรอก
โอ้เป็ดแหบมันกินเบิดแล้วเบิ่งทรง
นี่นี่บ่พังบ่นี่เอามาปั่นเพิ่นเลยก็ได้
<laughs>
อันหัวแล้วกันว่ามันหางมันหาง
แกไม่จับด้วยมือแกดำแกไม่แกไม่มือเอาจับหรอก
รถหนังกว่า อย่างเราอยากเพี้ยนมาหักงามอยู่นั่น
อืม อืม อืม
ว่าแต่เพื่อนจะไว้ดูใจ
เอาลงเอาลงหมดเลยแกว่านี่ เอาลงเบิดเอาลงเบิดเลยต้นผ้าต้นเพิ่มมันเอาลงเบิดเลย <laughs> อืม
เอาสักทีวะ เอาลงไปอีก นี่นะครับนี่นะ แต่ว่าเอาหาเอาลงอีกสามเมตรนั่นก็คือให้ผสมให้นั่นก็เหลีย
คุยกับโดบก่อน อืม
เอากล้วยมาปลูกให้งามเลยสีร้อน
เอาขี้ดำขึ้นมาหมดแกว่า
นี่หยัง โอ้ยตอนนี้หลายๆไก่งัวหากิน เรื่องหลายแท้
<laughs> ไปลุยต่อ โดบเสร็จแล้ว ปลาไหลไม่มีแล้วพี่น้องเพราะว่าปลาไหลไม่มีหรอกมันมีเป็ดใช่ไหม เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆตรงโน้นตรงบ่อตรงโน้น ดากด้วยลูกพี่ ต้นผักหวานเพิ่นนั่นน่ะนะ ต้นหวานหรือต้นผักหวานหรือต้นแค่ต้นดอกแค่ อืม ดาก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  ดากขั้นขี้ดินได้ดาก มา ตูดติดทั้งหลังบ่ลูกพี่ ขับบ่ได้ราคาดินทั้งหลัง บ่ติดดอกเว้ยติดก็บ่ยันเพิ่นบ่ยันดากเพิ่นไล่ดอก โอ้ มันสิบ่พังบ่ลูกพี่เราเอาเข้าไปใกล้เลย อืม มันมาหาแกหลายวันสองสามวัน มันว่าแกไปไหนแกมันเล่นอยู่นี่เล่นแกไม่เล่นขี้ แกมาลื้อบ่อเก่า บ่อด้วยนี่ก็สิประมาณไรเรียกสิแปรไรพุ่นเด้พี่น้องใหญ่ๆเติบอยู่เด้ อันนี้แกเพิ่งลงไป สงสัยมื้อนี้สิอยู่เราจนค่ำพุ่นล่ะ เบิ่งเราสิเก็บขอบสาได้งามบ่ถ้าติดตามเด้อพี่น้อง เก็บสาได้เนียนได้งามบ่ฝีมือคุณปู่ แต่ดินเนี่ยนี่เอาเอาเอายังมาปลูกก็งามเลยพี่น้องนี่ดินก้นบ่อดินรื้อขึ้นมาจากบ่อนี่เอาต้นกล้วยต้นผักหวานมาปลูกได้การเลยนี่ ต้นกล้วยผักหวาน เป็นมะพร้าวปลูกก็ได้ อืม อืม จะตัดสโลปไปเลย เอาลึกกว่าเก่าเอาลึกกว่าเก่าลงอีกประมาณจะ ประมาณเท่าไหร่ประมาณจะ เมตรหนึ่งหรอมั้งเอาลงอีก เอาลงลึกเลยก็หา หาปลากินยากว่าไงซะ อ่า กำลังเริ่มแต่งแล้ว มันสิย่างอ้อมหนองได้บ่ลูกพี่ไปแนวนี้ย่างอ้อมหนองบ่ได้เลยนี่สิไปไล่ได้วะ เพราะมันคาดเนี่ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไรก็ไผ่นี่มันย่างอ้อมหนองจังได๋ ลงใน ลงกลางสาเลยวะ อืม อืม นี่ ปาดขึ้นปาดลงแล้วก็ สงสัยคือเราสิย่างอ้อมมาฟังสิแล้ววะมันสิไปได้คือสิไปจังไดลูกพี่ รอชมพี่น้องรอชม ผมก็เดาบ่ถึงว่าเราสิไปไล่ใดเพราะว่า มันย่างอ้อมหนองบ่ได้แหมเราสิลงในหนองติ อาบดินก่อน แล้วรถตักดินเดี๋ยวพาไปพาไปพาไปชม พาไปคือเขาเลยพี่น้องรถตักดินเนี่ยรถขุดสาเนี่ย มีหลายทีมงานแถวโซนขอนแก่นตอนนี้อยู่โซนใดตีอยู่โซนบนพนา เขตหนองเรือพี่น้อง อำเภอหนองเรือขอนแก่น เบาๆด้วยลูกพี่ถือกำแพงถือกำแพงบดเดียวข้างเงาเลยเล่น อืม เราเฮ็ดได้จะให้ยางอ้อมสาได้ขันจะบ่ลงข้างลุม อืม อืม เปิดบ่อแรกเบิ่งลักษณะเปิดเด้อพี่น้องมันสิไปแล้วสิไปรายใดเด้อพี่ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิเป็นรูปเป็นร่างเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เบิ่งคร่าวๆกันไปก่อน มันย่างไปไล่ใดพุ่น เออ เดี๋ยวเราสิมาฟังสิแต่ว่านี่ฟังสิมันไอ้ฟังนี่มันตื่นอยู่ ฟังนี่ไปได้อยู่นี่ ก็ฟังนี่ไม่รู้ว่าสิเจ็บ สิย่างไปไล่ใด ตัดมุมแกนั่นแกนี่เก่าเลยเตีย เห็นไหมพี่น้อง เจ้าผมถ่ายจากย้อนแสงในหน่อยว่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างมาถ่ายดูอีกที เบิ้งเบิ้งลีลาแล้วสิแล้วสิไปทางใด เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้สิควักลูกพี่ลงมาถามอยู่ รบกวนเวลาเราว่า รอชมรอชมติดตามคลิปหน้านะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะพี่น้องนะออมสินออนทัวร์